มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม ใส่ดีขึ้นมานิดนึงครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมน้าบอย BY FISHING ถือคันพักผ่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ก็จะพาทุกท่านถือคันมายังคลองกาหลงนะครับ ก็กลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็กลายเป็น หมายดังหมายมหาชนไปแล้วนะผม โน่นครับ ก็มีน้าๆเข้ามาเยอะเลยครับผม นี่ขนาดวันธรรมดานะครับผม ก่อนจะไปดูอุปกรณ์นะครับ ก็มาดู สภาพน้ำกันก่อนนะผม นี่ครับน้ำก็ขุ่นๆนะครับ ก็ไหลค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ว่าไม่แรงมากนะครับ นี่นะครับผม อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ไม่รู้ว่าจะตกตอนไหนนะครับ เมื่อคืนก็ตก ทั้งคืนนะครับผม นี่ครับผม สำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับ ผมก็ ยังคงใช้ระยะคันอยู่ที่ 4.5 นะครับ หลังจากที่เอาไปเจิมแล้วนะผม วันนี้ก็มาลองให้เข้ามือครับผม เช่นเคยครับ ก็จะตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่ง2ตะขอนะครับ ขนาดตะขอวันนี้ผมก็ยังคงใช้ 0.5 นะครับ สายเมน 10 ปอนด์ ชิ่งหน้า 8 ปอนด์นะผม ส่วนเหยื่อของเราก็ เหยื่อตัวเดิมนะผมก็เหลือจากรอบที่แล้วนะครับ ก็ชิ้นเกี่ยวเป็นขนมปังแผ่นเหมือนเดิมครับวันนี้ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 10 โมง 19 นาที 20 นาทีแล้วผม ก็ ออกมาค่อนข้างที่จะสายนะครับวันนี้ เพื่อการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มตกปลาเลยครับผม ไปตามลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม ไปดูไม้แรกกันเลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตะเพียนน้อยครับผมแต้มแรกครับผม อากาศก็ ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับวันนี้ไม่มีแดดนะครับ ก็จะปั้นเม็ดเอานะครับผมแล้วก็ผสมเหนียวๆหน่อยนะครับวันนี้ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ยังคงเป็นสายขาวครับผม ต่อเลยครับผม มาอีกแล้วครับ ตะเพียนน้อยผม ถามลุ้นกันต่อเลยครับ หมอคางดำน้อยผมตอนนี้ ปล่อยครับผม ครับน้อยเกินครับผม มาแล้วครับผม ยังไม่เจอ ปลานิลเลยนะครับวันนี้ เจอแต่สายขาวแล้วก็หมอคางดำครับ เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะผม เนื่องจากอยู่ติดถนนเลยนะครับ ตามลุ้นกันต่อเลยครับผม มาแล้วผม ก็ยังไม่ใช่ปลานิลนะผม ครับ มาแล้วผมนิลตัวแรกครับผม <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยปล่อยนะผมไซส์ไม่ใหญ่มากครับผม มาครับท่านผู้ชมยังเป็นสายขาวเหมือนเดิมครับผม ต่อกันเลยครับ โอ้ ใส่ดีขึ้นมานิดนึงครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปตามหาปลาตัวสุดท้ายกันครับผมก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับ โอ้ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวสุดท้ายของเรา เป็นปลายังคงเป็นปลาตะเพียนครับผม ใส่ค่อนข้างดีเลยครับใส่ทอดกรอบครับผม ครับก่อนเก็บของกลับบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานปลารวมกันก่อนนะผมไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงกับอีก30 นาทีครับผมก็เที่ยงครึ่งพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาดู ผลงานปลารวมกันครับ ว่าจะได้มากได้น้อยเพียงใดนะผมสำหรับคลอง กาหลงวันนี้นะครับ <laughs> นี่ครับผมโอ้โห ถือว่าไม่ค่อยหมานเลยผมวันนี้ นี่ครับ ปลาไม่ค่อยเข้าครับวันนี้ ส่วนมากมีแต่สายขาวนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะเอากลับอยู่นะผมเดี๋ยวไปทอดกินกับส้มตำครับ ก็ถือว่า พอได้ทอดอีกแล้วครับผม การตกปลาของเราวันนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดแล้วนะครับ สำหรับหมายคลองกาหลงของเราวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ปลาก็กินห่างๆนะผมปลานิลไม่ค่อยเข้านะครับวันนี้ได้มา 2-3 แต้มนะผมก็เป็นไซส์เล็กๆนะครับ ส่วนมากก็ได้แต่สายขาวนะผมก็เป็นตะเพียนน้อยครับผม พอได้กับข้าวนะผมเดี๋ยวเอากลับไปทำกับข้าวกินครับวันนี้ สำหรับใครที่อยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะผมเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้หรือว่าชอบช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ